ครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาผ่องานศิลปะแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมาสวนครับ วันนี้ก็วันที่ 18 สิงหา 63 ครับ เฮาไปผ่อกั๋นเลยครับว่าผมจะพาท่านผู้ชมมาผ่องานศิลปะหยังครับ เดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องกำกัน <laughs> ผ่อครับงานศิลปะครับ ท่านผู้ชม พอดีว่านี่ปี้อ้ายผมก็ได้วาดภาพลายเส้นนะครับ
วัยเกษียณละ
ก็เกษียณปี๋นี้แล้วครับท่านผู้ชม ก็มาวาดภาพ ด้านเพก็จะเป๋นต้นยางพารานะครับท่านผู้ชม นี่ ต้นยางพารา เสร็จด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะเป๋น
ตูบนสระน้ำ บนบ่อเลี้ยงปลา
กระท่อมตี้ผมแป๋งไว้ปู๊นนะครับ ตี้สระน้ำนะครับท่านผู้ชม
นี่คือวาดจากสถานที่จริงนะครับผม
นี่วาดจากสถานที่จริงครับท่านผู้ชม นี่ครับ วาดภาพลายเส้นก็จะเป๋นแบบนี้ครับ
แต่ว่ามันบ่มีอุปกรณ์ มีปากกาด้ามนึ่ง กระดาษ A4 นะครับผม มันเป๋นตี้มันหา ปอจะหาได้ เฮาบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มา วาดก็เลยมันเกิดอารมณ์ศิลป์ขึ้นมาในช่วงระยะเวลาตี้มันอยู่ นี่ช่วงนี้พายุเข้าครับ ฝนตกตึงวันนะครับผม ตี้จังหวัดน่านนะครับ โดยเฉพาะตี้บ้านส้มนะครับผม มัน อันจริงๆ แล้วอันเส้นสายลายศิลป์นี่ผมก็บ่ได้เฮียนฮู้ ผมก็เข้าใจ๋ว่ามันน่าจะเป๋นจะอี้ ผมจะต้องไปเฮียนเพิ่มเติมสักหน้อยนึ่ง เพื่อจะได้เฮียนฮู้ว่าลักษณะก๋านวางภาพ ก๋านจัดภาพ แสงและเงามันเป๋นจะใดนะ อันนี้มันเป๋นความเข้าใจ๋ของผมบ่ได้นะครับ ผมว่ามันน่าจะเป๋นจะอี้ วาดต๋ามความน่าจะเป๋นนะครับ ครับ วาดอันใดมันเป๋นตี้ว่าง ผมก็ใส่เป๋นเก๊าไม้เก๊าตอ เป๋นกิ่งเป๋นก้านเข้าไป ต๋ามธรรมชาตินะครับผม ครับ จริงๆ แล้วก็บ่ได้มีความฮู้ บ่ได้ไปเฮียนมาจากไหนนะครับ แต่วันนี้มันมีอุปกรณ์ปากกาเจียว ด้ามนึ่ง 15 บาท กระดาษ A4 ขอลูกสาวมา ครับผม มาอยู่สวนนี่ก็ประมาณ 4-5 วันนะครับ อันนี้ต้นอะหยังก็บ่ฮู้นั่น ไปฟังถามก็เป๋นต้นมะมื่นก็ต้นหยังก็ได้เด้อ ครับผม มันเป๋นตี้ว่างตะนี่นะ พอดีกระดาษไว้แมงอยู่มาขี้ใส่นี่ ผมก็เลยเอาใบเข้ากบเหีย มันแล้วหั้นเหียนะครับ แล้วก็มันก็มีงานศิลปะอย่างอื่น หลังจากนี้วาดได้กำสองกำ หมดอารมณ์ศิลป์แล้ว ผมก็จะมาเยียะพวกงานไม้ไผ่ มาฝึกเยียะครับ น้องบ่าวเปิ้นเอาสิ่วมาหื้อ ว่าปี้อ้ายเกษียณแล้วลองผ่อหน่อยนะ ก็ลองผ่อเนาะ ครับผม อันนี้ก็สำหรับคนตี้วัยขนาดเดียวกั๋นกับผมเนี่ยเนาะ 60 ปี๋ 2503 ก็ว่างๆ ก็หยิบกระดาษดินสอปากกาของลูกหลานละอ่อนเข้ามาฝึกเนี่ยครับ มันเป๋นก๋านฝึกทักษะของตั๋วเองเนาะ บ่หื้อมันเป๋นง่อยเปี้ยเสียขา เสียสึง แล้วสมองเฮาก็จะมีโอกาสได้พัฒนาไปนะครับผม จะบ่ได้จ่ม บ่ได้ซ้ำ บ่ได้เนี่ย หื้อลูกหลานรำคาญนะครับ อันนี้มันเป๋นงานศิลปะ มันเป๋นก๋านบำบัดคนเฒ่าได้แหมรูปแบบนึ่งนะครับผม อันนี้ก็มันก็เป๋นต้นยาง ต้นไก๋ ต้นน้อย ต้นนั่น อันนี้ก็คล้ายๆ ว่าน่าจะเป๋นต้นสัก นี่เก๊าไผ่ อันเก๊ามะป๊าว ก็เก๊าบาน อันบุหรี่ก็ครับ น้องบ่าว น้องสาว น้องสะใภ้เปิ้นชอบ ปลูกไว้นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อป๋าที่ขุดไว้ครับผม แล้วก็มีแหมสองสามภาพ เดี๋ยวน้องบ่าวมันก็จะบันทึกไว้ครับผม แต่ว่าจะหื้อมันงาม แต่มันก็บ่งามเนาะครับผม ก็เป็นไปตามจินตนาการนั่นแหละครับผม
เอาละครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะใดก็ฝากท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
ก็ล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลก์
ครับผม
กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพรแสวงนะครับผม นามแฝงของผมนะครับผม แหมอย่างนึงก็ซูนโค หง